ดูด่วนวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้ อย่าลืมทำสิ่งนี้เพื่อรับเงินคนละ สี่พัน บาท เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องก็อย่าลืมทำสิ่งนี้นะคะ เพื่อรับเงินเยียวยาคนละ สี่พัน บาทนะคะ ซึ่งจะเป็นเงินอะไรและก็ใครจะมีสิทธิ์ได้รับเงิน สี่พัน บาทนี้บ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับผู้ประกันตนที่ได้ลงทะเบียนโครงการมสามสามเรารักกันนะคะ เพื่อรับเงินเยียวยาคนละ สี่พัน บาทนะคะ ซึ่งก็ได้ลงทะเบียนไปแล้วเรียบร้อยนะคะก็เตรียมตัวกดตรวจสอบสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปนะคะ ว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ หากไม่ได้รับสิทธิ์ก็สามารถยื่นทบทวนได้ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม เช่นกันนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์มสามสามเรารักกันแล้วนะคะก็ให้ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งก็มีขั้นตอนดังนี้นะคะ ให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป๋าตังพร้อมกับกรอกข้อมูลส่วนตัว ระบุเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นก็จะได้รับรหัส โอ ที พี นะคะ แล้วก็นำเลขที่ได้รับจาก เอส เอ็ม เอส มากรอกที่โทรศัพท์มือถือนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้กดยอมรับเงื่อนไขการบริการของแอปพลิเคชันนะคะ พร้อมกับใส่รหัสในการเข้าใช้บริการทุกครั้งนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ไปเปิด G Wallet เพื่อใช้จ่ายในมาตรา สามสิบสาม เรารักกันนะคะ และก็คนละครึ่งและเราชนะและก็มาตรการอื่นๆนะคะ จากนั้นนะคะให้กดยืนยันตัวตนโครงการมสามสามเรารักกัน ที่จะโชว์ขึ้นมาบนแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ซึ่งไทม์ไลน์การรับเงินนะคะ ทางคณะรัฐมนตรีก็ได้ปรับรายละเอียดใหม่ โดยขยายระยะเวลาการยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งทางรัฐบาลนะคะก็จะโอนเงินให้สัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะโอนเงินให้ทุกวันจันทร์นะคะ ก็จะได้รับเงินครั้งแรกในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จากนั้นก็จะได้รับอีกในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ และก็จะได้รับอีกในวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก็งวดสุดท้ายนะคะ ก็จะได้รับในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รวมแล้วก็จะได้รับอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม นะคะ ที่ได้ลงทะเบียนโครงการมสามสามเรารักกันนะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปยืนยันตัวตนสิทธิ์ในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็จะให้ยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ ยืนยันได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากยืนยันเสร็จแล้วนะคะ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็จะได้รับเงินเข้าแอปเป๋าตังครั้งแรกเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ